เมื่อเราเปลี่ยนมือถือใหม่สักเครื่องหนึ่งแล้วต้องทำการใส่ซิมใหม่หรือใช้วิธีการย้ายซิมจากเครื่องเก่ามาใส่ พร้อมกับตั้งค่าตัวเครื่อง เราต้องทำยังไงกันบ้างมาลองดูกันค่ะ รุ่นที่เรานำมาใช้ทดลองในที่นี้นะคะ จะเป็นมือถือปุ่มกดของ เอ็ม ฮอต รุ่น HAHA ค่ะ อันดับแรกเลยก็เราเตรียมแกะกล่องก่อนนะคะ เพื่อนำมือถือออกมาจากกล่องแล้วก็นำมาทดลองเช็คโดยการใส่ซิมแล้วก็เปิดเครื่องดูเช็คตัวเครื่องนะคะ สังเกตรอยสำหรับงัดฝาหลัง มันจะมีร่องเป็นหลุมเข้าไปอะค่ะ เมื่อพบแล้วนะคะ ให้เรางัดฝาหลังของตัวเครื่อง เมื่อง้างออกแล้วนะคะ ให้เราเลาะเลาะตะเข็บไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันก็จะแกะออกได้ง่ายขึ้น อ่ะ เสร็จแล้ว ให้เรานำซิมที่จะใช้งานนะคะ พร้อมกับแบตเตอรี่มาลองเตรียมใส่ตัวเครื่อง เดี๋ยวขอรื้อแบตจากในกล่องก่อนนะคะ ซิมที่ใช้งานนะคะ อันนี้จะเป็นซิมเก่านะคะ เราจะนำมาหักนะคะ ใช้เป็นไซส์กลางหรือที่เรียกว่าขนาดไมโครซิม จากนั้นให้สังเกตตำแหน่งที่เราจะวางซิมนะคะ ที่ตัวเครื่องเนี่ยจะมีสัญลักษณ์รูปซิมบอก ซิมหนึ่ง ซิมสอง โดยหลักการแล้วเราจะใส่ที่ซิมหลักนะคะ ซิมที่หนึ่ง สังเกตที่ตรงรอยบากของซิมนะคะ จะหันลงล่างนะคะ รอยบากซิมจะอยู่ด้านขวา แล้วก็หันปลายมันชี้ลงตามภาพเลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมใส่ซิมเข้าไปโดยสอดเข้าที่ช่องใส่ซิม ซึ่งช่องใส่ซิมนี้จะแน่นๆนิดนึงนะคะ ให้เราตะแคงปลายลงไปแล้วใช้นิ้วช่วยกดดันลงไปให้เข้าที่ เสร็จแล้วก็ให้เตรียมแบตมาใส่แบตรุ่นนี้จะเป็นแบตก้อนใหญ่นิดนึงนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ เวลาใส่ก็เราสังเกตแบตรุ่นนี้จะเป็นแบตแบบขั้วผ่ามีหลุมเข้าไป วิธีใส่ให้จับตะแคงนะคะ แล้วกดด้านขั้วแบตประกบลงไปที่ตำแหน่งขั้วแบตของตัวเครื่อง เมื่อเข้าล็อกแล้วก็ไปกดส่วนบนของแบตให้วางลงพอดี จากนั้นก็ลอกฟิล์มออกแล้วก็เตรียมประกบฝาหลังกลับเข้าไป หมุนแล้วก็ลองเช็คขอบด้านข้างนะคะว่าประกบเข้าสนิทแล้วเรียบร้อยดีไหม เมื่อเสร็จแล้วก็ให้ลองเปิดเครื่องดูค่ะ โดยเราจะกดปุ่มสีแดงแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ รอไฟแล้วก็โลโก้ขึ้นก็ค่อยให้ปล่อยมือออก รอหน้าจอโหลดเมนูเครื่อง เสร็จแล้วให้เราลองเข้าไปกดเช็คหน้าต่างของเมนูตัวเครื่องดูว่ามีลูกเล่นอะไรให้เราใช้งานบ้าง โดยพื้นฐานเลยเราจะเข้าไปตั้งค่าในส่วนของวันที่แล้วก็เวลานะคะ โดยเราจะเข้าไปตั้งค่าในส่วนของตั้งเวลาให้เป็นแบบอัตโนมัติ แล้วก็ ตั้งรูปแบบของเวลาให้เป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสร็จแล้วเราจะเข้าไปตั้งค่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ โดยเข้าไปสั่งปิดหรือเอาเครื่องหมายติ๊กถูกออก เพื่อป้องกันเงินหายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วก็ลองเข้าไปเช็คการตั้งค่าของเสียงเรียกเข้า เข้าไปลองปรับระดับเสียงหรือว่าเรา นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถปรับระดับความดังหรือเพื่อเพิ่มหรือลดความดังของเสียงได้ตามที่เราต้องการ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเสร็จสิ้นแล้วก็ กดย้อนกลับมาที่หน้าจอเมนูหลัก การตั้งค่าเมนูหลักๆก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ